ชีวิตของคนเปรียบเสมือนโลก มีด้านที่เป็นแสงสว่าง และอีกด้านที่มืดสนิท อิสรภาพที่แลกมาด้วยความจำใจ จำยอม และความไม่รู้ ความโหดร้ายในฐานะเหยื่อค้ามนุษย์
ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคม
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ไปรวบแก๊ง
จูงใจว่าสามารถพาไปทำงานที่ต่างประเทศได้
ถึงเวลาเปิดโลกใบใหม่ ประเทศไทยสดใสกว่าเดิม ปิดฉากเส้นทางกระบวนการการค้ามนุษย์ที่สร้างความเสียหายให้กับหลายชีวิตอย่างมหาศาล คืนรอยยิ้ม คืนความสุข สร้างโอกาสให้คนไทยและประเทศไทย เป็นสังคมแห่งการให้เกียรติ ไม่แบ่งแยก เคารพสิทธิและเสรีภาพของกันและกัน เพราะการสร้างความสุขไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง หากแต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจสร้างไปด้วยกัน